นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูการแสดงช้างกันนะครับนี่ว่ามีช้างเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างนะข้างหน้าเราเป็นลานแสดงช้างเลยนะ โอ้กว้างใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหนี่ เดี๋ยวต้องไปจับจองที่นั่งกันก่อนนะครับโชว์เก็บสิ่งของนะดูดิ โอ้โหนี่เมสซี่ตัวนี้เลยตัวแรกเลยเนี่ย โอ้โหโชว์เก็บสิ่งของนะครับ โอ้โหเก่งมากเก่งมาก นี่ตอนนี้วิ่งแข่งกันนะวิ่งแข่งกันนะนี่นี่นี่เนมา เมสซี่ป็อกบานะโอ้โห3ตัวเลย
อุ้ยเมสซี่ชนะ
นี่ตอนนี้มา ช้างเต้นโชว์ช้างเต้นโชว์ โอ้โหนี่เฮลิเคนเฮลิเคนเต้นใหญ่เลยโอ้โห โอ้ยดูสิ โอ้ยดูเนมาเนมาอุ้ยนู่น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 เมสซี่เต้นเก่งมากโอ้โหดูโยกใหญ่โยกใหญ่ โยกสะโพกใส่งวงอ่ะโอ้โห โอ้ยนี่ยืนสูงเลยอ่ะเนมาเนมา โอ้โหชอบใจกันใหญ่ฮะ โอ้ยนี่นั่งนั่งนั่งเนี่ย เบรกแดนเหรอเบรกแดนเหรอทำไรฮะ ฮะ โอ้ตีกลองนี่ช้างตีกลอง โอ้ยนี่แบบเป็นครั้งแรกเลยนะเห็นช้างตีกลองอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต้นกันใหญ่เต้นกันใหญ่ โอ้ยนี่เล่นห่วงตัวนี้เล่นห่วงอ่ะปักบาปักบาเบอร์6เล่นห่วง โอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเตะฟุตบอลกันนะครับ นี่ โอ้โห เดี๋ยวนี่เป็นการยิงลูกโทษหรือเปล่า ดูเมสซี่เมสซี่มาแล้วเมสซี่ ยิง ยิงโอ้โหอ๋อเล็งเล็งโอ้ยแต่โอ้ยใช้ขาหลังเตะนะครับโอ้สุดยอดสุดยอด ป๊อกบาป๊อกบาไงป๊อกบาเนี่ยตัวนี้เบอร์6โอ้เข้าประตูไปแล้วอ่ะ ป๊อกบา เก่งมากเก่งมากโอ้โหเนี่ย เป็นช้างแสนรู้นะเพื่อนๆนะนี่มาเตะฟุตบอลให้เราดูนะครับโอ้ยสนุกมากเลยวันนี้ เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็มาดูได้นะที่ฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับโชว์ยิงปืนใหญ่เพื่อนๆนี่ปืนใหญ่อุ้ย อุ้ย ไปนู่นเลยอ่ะ อุ้ยนู่นไฟไหม้กระท่อมหรือเปล่าฮะ นี่ครับต่อไปเป็นการสู้รบสมัยก่อนนะที่เขาใช้ช้างมาต่อสู้กันอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนเลยร้อนเลยโอ้ยไฟร้อนเลยอ่ะนี่ออกมาแล้วนี่ช้างฝั่งไทยนะนี่
พระเจ้าพี่เรา
โอ
จะยืน้ช้างอยู่อย่าง
เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาจะ รบกันสมัยก่อนเป็นแบบไหนนะฝั่งพม่านี่ฝั่งไทยนี่ฝั่งไทย
ในแผ่นดินเถิด ถูกเกณฑ์มาบรรทุกเสบียงอาหาร
นี่เพื่อนๆนี่การ ต่อสู้บนหลังช้างอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายุทธหัตถีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยคนที่นั่งตรงคอช้างอย่างเงี้ยเพื่อนๆคือ
กระบวนช้างศึกในกองทัพช้าง
น่าจะเป็นพวก
ดูทรงไว้ซึ่งพลานุภาพที่น่าสะพรึงกลัว
มี ยศใหญ่อะไรเงี้ยเป็นแบบเหมือนพวกพระเจ้าแผ่นดินอะไรเงี้ย
แต่กลับสง่างามเป็นที่สุด
นี่เขาจะนั่งตรงคอช้างนะนี่แบบนี้เลยเนี่ยสู้กันแบบนี้เลย
สมัยก่อนกรมช้าง เป็นกรมใหญ่สังกัดพระกลาโหม
อุ้ยนี่โดนฟันไปแล้วนะ
ช้างศึก เป็นช้างชนะงาน ที่ได้รับการซับมาอยู่แล้ว
โอ้ยข้างล่างมีต่อสู้กันต่อครับ
จึงเหมาะแก่การนำเข้าบุกทำลายข้าศึกให้พินาศไป
โอ้
แม่ทัพนายกอง โดยเฉพาะองค์พระมหากษัตริย์ในยุคก่อนๆนิยมทรงช้างออกศึก
ต่อสู้กัน
ออกรบด้วยพระองค์เอง
นี่ระหว่างต่อสู้กันนี่รถเข็นกล้วยเข้ามาครับ
จึงเกิดมีการ บนหลังช้าง
รถเข็นกล้วยเข้ามาทันทีเลยครับโอ้โหบรรยากาศได้มากเลยอ่ะ
ระหว่างแม่ทัพต่อแม่ทัพ ระหว่างพระมหากษัตริย์ต่อพระมหากษัตริย์อย่างมีเกียรติยศสมวิสัยชาติชายชาตรี
โอ้โห เรียบร้อยนะนี่เราชนะนะฝ่ายไทยชนะนะครับ
การยุทธบนหลังช้างนี้เอง
นี่เรียบร้อยนะจบอย่างสวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากนะเพื่อนๆที่ ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ
การทรงสัมผัสใน อันงดงามดังเนรมิตที่ฟาร์มจระเข้สามพราน
ขอตัวลากลับบ้านด้วย ภาพช้างเนี่ยนะโอ้ยิ่งใหญ่อลังการครับไปก่อนนะครับบ๊ายบา
ได้พยายามจำลอง ให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้ชมกัน
ย